สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันคู่หยุดโลกเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับคู่นี้ก็คือบราซิลกับอิตาลีนั่นเองนะคะ โดยคู่นี้นะคะเล่นกันไปทั้งหมด ห้า เซตด้วยกันค่ะ ต้องบอกเลยว่ามันมากๆนะคะ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะคะ ก่อนที่สุดท้ายชัยชนะจะเป็นของทีมบราซิลไปนะคะ โดยสกอร์ ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบห้าต่อสิบ ค่ะ ต้องบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยมันมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่พลาดชมไปเนี่ยน่าเสียดายมากๆเลยค่ะ แค่เปิดมาเซตแรกนะคะ ก็มีคะแนนดิวส์กันแล้วนะคะสำหรับคู่นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโหย คุ้มค่าจริงๆเลยกับการที่เราเฝ้ารอนะคะ เฝ้าชมแล้วก็เฝ้าเชียร์นะคะ สำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี ของทีมบราซิลก็คงจะดีใจแบบ กระโดดตัวลอยเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนแรกดูเหมือนว่าบราซิลเนี่ยจะสู้อิตาลีไม่ได้นะคะ แต่สุดท้ายบราซิลก็กลับมาได้ค่ะ สมกับตำแหน่งเจ้าแม่ ห้า เซตจริงๆเลยค่ะ ผลจากการแข่งขันในวันนี้นะคะ ก็ส่งผลทำให้ทีมบราซิลเนี่ยรั้งอันดับ สาม ในตารางต่อไปนะคะ แล้วก็การันตีเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วอย่างแน่นอนค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมบราซิลด้วยนะคะ ส่วนทีมไทยของเรานะคะ จะมีแมตช์การแข่งขันในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เวลา สองทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเหมือนเดิมค่ะ หรือใครจะโหลดแอปพลิเคชัน Bugaboo มาดูก็ได้นะคะ ในวันพรุ่งนี้เนี่ยทีมสาวไทยของเราจะพบเจอกับทีมชาติตุรกีค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทีมสาวไทยของเรากันด้วยนะคะ ในวันพรุ่งนี้ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ